สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ในเช้าวันอังคารที่ 16 พฤศจิกายน 2564 เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้นะครับเปิดตลาดมาดัชนีก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงครับปรับตัวบวกได้เล็กน้อยนะครับไปถึง 1 จุดนะครับดัชนีหุ้นไทยอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
1,639 จุดนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปดูภาพกว้างๆนะครับว่าตลาดอื่นๆเนี่ยเขาเป็นอย่างไรกันบ้างอย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาครับตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยนะครับนำโดยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวร่วงนะครับแล้วก็กดดันบรรยากาศการลงทุนในเมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับทางตลาดหุ้นสหรัฐครับเขากำลังจับตาดูตัวเลขยอดการค้าปลีกแล้วก็การประกาศผลประกอบการของหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับที่จะสะท้อนว่าตอนนี้คนอเมริกันมีเงินในการจับจ่ายใช้สอยกันมากน้อยแค่ไหนแต่หุ้นที่ปรับตัวลดลงเมื่อคืนนี้และกดดันดัชนีมากที่สุดก็คือหุ้นของ Tesla นะครับที่ปรับตัวลดลงไปเกือบ 2% นะครับเมื่อคืนนี้มีประเด็นขัดแย้งระหว่างทางคุณอีลอน มัสก์นะครับซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทเทสลาเนี่ยกับทางสมาชิกสภาวุฒิสภานะครับรัฐเวอร์มอนต์ของทางสหรัฐเนี่ยคือคุณเบอร์นีแซนเดอร์นะครับเขาคุยกันแล้วก็เถียงกันในเรื่องของการจ่ายภาษีนะครับโดยคุณเบอร์นีซึ่งเป็นสวอเมริกาเนี่ยบอกว่าอยากจะให้คนรวยจ่ายภาษีมากขึ้นซึ่งก็เจาะจงเป้าหมายไปที่คุณอีลอน มัสก์เนี่ยซึ่งเป็นมหาเศรษฐีเบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้นะครับซึ่งคุณมัสก์ก็บอกว่าจะให้เสียเท่าไหร่ล่ะคือมีการทวิตเตอร์กันออกมาดุเดือดมากเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นปัจจัยลบที่กดดันหุ้นของ Tesla ที่ทำให้เมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับดัชนีดาวโจนส์ติดลบไปสักประมาณเกือบ13 จุดนะครับแต่คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ลงไปนิดเดียวครับ 0.04% นะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อคืนนี้ก็มีอีกหนึ่งข่าวใหญ่ก็คือคุณโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐได้มีการลงนามเป็นที่เรียบร้อยเกี่ยวกับโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมูลค่า1ล้านล้านเหรียญนะครับแล้วก็คุณไบเดนบอกว่าหลังจากนี้จะมีการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยนะครับเติบโตอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับตอนนี้สหรัฐกับจีนกำลังแข่งขันกันอยู่นะครับคือจีนเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจยังมีขนาดที่เล็กกว่าสหรัฐแต่การเติบโตรายปีเนี่ยสูงกว่าและเขาก็คาดการณ์กันว่าอีกสักประมาณ10ปีเศรษฐกิจจีนจะขึ้นมาเทียบเท่ากับสหรัฐแล้วนะครับและเช้าวันนี้2คนนี้เขาคุยกันด้วยนะครับก็คือคุณโจไบเดนกับคุณสีจิ้นผิงนะครับมีการประชุมทางไกลระหว่างกันนะครับก็อาจจะเป็นการประชุมเพื่อกระชับความสัมพันธ์เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าต่อไปครับ
ต้องติดตามนะคะ เพราะว่าเป็นประเด็นความขัดแย้งที่มีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ยาวนานแล้วก็มาคุกรุ่นนะคะ ในช่วงอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งล่าสุดนั้นทางด้านของภาคธุรกิจเองก็อยากจะให้นายโจไบเดนนะคะ มีการลดภาษีระหว่างกันกับทางด้านจีนด้วย
ครับ
เพื่อที่จะช่วยให้ต้นทุนของชาวอเมริกันนั้นปรับตัวลดลงละค่ะ ไปดูกันต่อนะคะหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้ก็คือทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะคะ เริ่มกลับมาเร่งตัวสูงขึ้นอีกครั้งก็เลยเป็นปัจจัยลดทอนทำให้ทิศทางของราคาทองคำที่พุ่งทะยานในช่วงที่ผ่านมา อาจจะมีภาพของแรงเทขายทำกำไรปรับตัวในกรอบแคบๆนะคะแต่ดูเหมือนว่ายังคงทำสถิติปรับตัวสูงสุดอย่างต่อเนื่องละค่ะโดยค่ำคืนที่ผ่านมาเราจะเห็นราคาทองคำขึ้นไปทดสอบที่ระดับ 1,800 ยังคงมีทิศทางของการขยับตัวสูงขึ้นถ้าหากว่าเรามองจากปัจจัยในช่วงระยะเวลาตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะคะทองคำเห็นจะเป็นสินทรัพย์เดียวที่ยังไม่ได้ให้อัตราผลตอบแทนที่เป็นบวกมากนักละค่ะท่ามกลางการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างคึกคักของสินทรัพย์อื่นๆส่วนทางด้านของราคาน้ำมันกันบ้างนะคะอุปทานความต้องการน้ำมันณปัจจุบันนี้นะคะมีความสวนทางกันนะคะอุปทานเนี่ยมีค่อนข้างน้อยขณะที่อุปสงค์ก็มีการเร่งตัวสูงขึ้นยังคงผลักดันทำให้แนวโน้มของราคาน้ำมันในตลาดโลกทรงตัวอยู่ในระดับสูงละค่ะถึงแม้ว่าทางด้านของฝากฝั่งสหรัฐกับจีนนั้นพอจะมีการเปิดเผยออกมาเหมือนกันว่ามีแนวคิดในการที่จะระบายคลังน้ำมันสำรองยุทธศาสตร์ออกมานะคะแต่ไม่ได้ช่วยลดทอนทำให้ราคานั้นลดความร้อนแรงลงเช้าวันนี้ค่ะราคาเวสเท็กซัสนั้นยืนอยู่ที่ 80 ดอลลาร์ 39 เซนต์ส่วนเบรนท์นั้นก็ขยับขึ้นมายืนเหนือ 80 ดอลลาร์อีกครั้งนะคะอยู่ที่ 82 ดอลลาร์ 87 เซนต์ภาพบรรยากาศการลงทุนในฝากฝั่งของเอเชียเช้าวันนี้เปิดมาก็มีแรงลบนะคะคือมีแรงเทขายทำกำไรตามทิศทางของตลาดหุ้นดาวโจนส์แล้วค่ะท่ามกลางการจับตาการประชุมของสองผู้นำจากทางด้านของนายโจไบเดนและก็นายสีจิ้นผิงนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้าลองมาประเมินกันครับว่านักวิเคราะห์เขามองตลาดหุ้นไทยอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกับคุณสุโชติ
ค่ะ
ธีรวรรณรัตน์ครับ
ค่ะ เช้าวันนี้เริ่มมีสัญญาณของการประคองตัวให้ยืนเหนือ 1,640 จุดนะคะแต่ว่าจะสามารถยืนได้อย่างแข็งแกร่งหรือไม่ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณสุโชติ ธีรวรรณรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยสวัสดีค่ะคุณสุโชติค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเราเพิ่งผ่านพ้นการประกาศผลประกอบการไตรมาส 3 ไปนะครับหลังจากนี้เรามองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับคุณสุโชติครับ
ครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะเป็นลักษณะการค่อยๆ sideway up นะครับ จนถึงช่วงสิ้นปีได้ นะครับ เพราะว่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือผลประกอบการที่ออกมาสำหรับไตรมาสที่3เนี่ย แม้ว่าหุ้นที่ผลประกอบการออกมาไม่ดีนะครับ แต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับนะครับ หรือว่าส่วนใหญ่ก็คือไม่มีdownside ให้ลงมากกว่านี้แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือมองว่าไตรมาสที่4เนี่ยน่าจะเห็นภาพของการฟื้นตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นลักษณะการค่อยๆ sideway up นะครับ แล้วก็ตัวเลข GDP ไตรมาสที่3ของประเทศไทยเองที่รายงานมาเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
ก็ต้องบอกว่าแม้ว่าจะติดลบนะครับ แต่ก็ถือว่ายังดีกว่าที่consensus คาดเล็กน้อย นะครับก็โดยรวมเนี่ยน่าจะผ่านจุดต่ำสุดแล้วสำหรับตลาดหุ้นไทยแล้วก็สำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับเพราะฉะนั้นคงจะเป็นลักษณะการค่อยๆ sideway up นะครับเพียงแต่ช่วงสั้นเนี่ย fund flow อาจจะชะลอตัวลงบ้างเล็กน้อยนะครับเนื่องจากว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นดัชนีค่าเงินนะครับแล้วก็ bond yield สหรัฐเนี่ยปรับตัวขึ้นแรงนะครับก็อาจจะทำให้ตัว fund flow จากต่างประเทศเนี่ยลดลงไปบ้างนะครับในช่วงสั้นๆนะครับช่วงนี้ก็คงจะเป็นลักษณะที่หุ้นไซส์กลางๆนะครับหุ้นไซส์กลางๆที่แนวโน้มผลประกอบการน่าจะฟื้นตามแนวโน้มเศรษฐกิจนะครับน่าจะเป็นตัวที่ผลักดันดัชนีได้บ้างนะครับก็จะทำให้ดัชนีเนี่ยเป็นลักษณะการค่อยๆ
ฮะ
sideway up ซะมากกว่านะครับโดยตอนนี้ก็คงจะไปโฟกัสในเรื่องของมาตรการภาครัฐที่จะออกมาช่วงปลายปีนี้แล้วก็ต่อเนื่องจนถึงต้นปีหน้านะครับยกตัวอย่างเช่นมาตรการที่ กระตุ้นการบริโภคในประเทศอย่างโครงการช็อปดีมีคืนนะครับก็คงจะต้องดูรายละเอียดกันอีกทีนึงนะครับแล้วก็ในเรื่องของโครงการที่เป็นลักษณะของการลงทุนภาครัฐนะครับขนาดใหญ่ภาครัฐที่หายกันไป2ปีนะครับก็คงจะเริ่มมีการกลับมาบ้างในช่วงต้นปีหน้าให้เห็นในเรื่องของการประมูลโครงการใหญ่ๆนะครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ สั้นกลางยาวจะเลือกหุ้นยังไงดีคะสำหรับช่วงนี้ค่ะ
ครับถ้ามองช่วงสั้นๆนะครับผมโฟกัสไปที่หุ้นในกลุ่มเป็นลักษณะของ ตัวที่ปลดล็อกในช่วงที่ผ่านมายกตัวอย่างเช่นหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างแล้วก็หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับช่วงสั้นนะครับอสังหาริมทรัพย์แล้วก็รับเหมาก่อสร้างนะครับก็คือปลดล็อกในเรื่องของแคมป์คนงานนะครับการนำเข้าแรงงานต่างด้าวนะครับเริ่มมีแนวทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับก็จะปลดล็อกในเรื่องของแรงงานได้รวมถึงอย่างที่บอกไปนะครับว่าโครงการต่างๆที่ภาครัฐกำลังจะทยอยประมูลนะครับก็คงจะหนุนในเรื่องของ
ครับ
หุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างแล้วก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็คงจะตอนนี้เราเริ่มเห็นบางอย่างแล้วก็คือผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ยกลับมาเปิดโครงการใหม่กันแล้วนะครับก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปดูกันนะครับหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเนี่ยผมเลือกตัวที่ยัง
ครับ
laggard อยู่ก็คือหุ้นสเต็กนะครับแล้วก็สำหรับหุ้นในกลุ่มที่เป็นลักษณะของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเลือกตัวที่มีการ diversify port ไปที่ธุรกิจอื่นๆนะฮะก็อย่างตัวหุ้น ORI หรือ Origin นะครับก็มองเป็น top pick 2ตัวนี้สำหรับกลุ่มรับเหมาก่อสร้างแล้วก็อสังหาริมทรัพย์นะครับสำหรับหุ้นระยะกลางนะฮะหุ้นระยะกลางผมยังมองไปที่หุ้นในกลุ่มเป็นลักษณะของค้าปลีกนะครับเนื่องจากว่าเชื่อว่าปลายปีก็คงจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมานะครับในเรื่องของช็อปดีมีคืนหรือไม่รู้ชื่อโครงการจะเป็นชื่ออะไรนะครับ
ครับ
ก็มองไปที่หุ้นโฮมโปรนะฮะหุ้นโฮมโปรนะครับแล้วก็จะไปมองตัวที่รับอานิสงส์ในเรื่องของเงินเฟ้อตอนนี้อย่างตัว CPALL นะครับอันนี้ก็คือหุ้นที่อาจจะเล่นระยะกลางนิดนึงนะครับแล้วก็หุ้นที่เป็นลักษณะของระยะยาวเนี่ยยังคงมองชอบกลุ่มธนาคารพาณิชย์อยู่นะกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับมองว่า
ค่ะ
valuation เราบ้านเราเนี่ยยังถือว่าไม่แพงนะฮะแล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยน่าจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วในปีนี้นะครับปีหน้าก็คงจะทรงๆเพื่อรอขึ้นนะครับก็มองหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ top pick ที่เราเลือกเป็น SCB นะครับก็คงจะสอดคล้องกับตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะฮะเป็น SCBX นะครับ
ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมมีอีกหนึ่งงานมาฝากกันนะครับ วันมะรืนนี้ครับในโอกาสครบรอบ 40 ปีของวารสารการเงินธนาคารนะครับ เราจัดงาน Virtual Seminar ในหัวข้อ Thailand Next Move นะครับ Looking Beyond COVID-19 ครับก็จะมีปาฐกถานะครับของผู้ว่าแบงค์ชาติอย่างดร.เศรษฐพุฒิและในนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของการแนะนำการปรับตัวของภาคธุรกิจ แล้วก็แน่นอนการลงทุนนะครับมีพูดเรื่องหุ้นกองทุน แล้วก็สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีนะครับท่านที่สนใจเราจัดงาน 18 พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่ 9:30 นเป็นต้นไปนะครับติดตามได้ทั้ง Facebook และ YouTube ของการเงินธนาคารนะครับ Money and Banking Channel ครับ
เราพบกันเลยนะคะพฤหัสบดีนี้แหละค่ะพักกันสักครู่นะคะสำหรับใครที่อยากจะลงทุนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการ SME ลงทุนต่อยอดธุรกิจเพื่อที่จะส่งออกนะคะช่วงหน้าห้ามพลาดข้อมูลดีๆนำมาฝากกันค่ะ
ครับ กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการกันนะครับ ช่วงนี้ขอเอาใจผู้ประกอบการโดยเฉพาะที่ทำธุรกิจส่งออกนะครับ เพราะว่าภาพของการแข่งขันเรื่องการค้าระหว่างประเทศตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะนะครับ เรามีการใช้อีคอมเมิร์ซเข้ามามากยิ่งขึ้น ซึ่งทาง
ค่ะ
Exim Bank เองเขาก็บอกว่าอยากจะช่วย SME นะครับในการรุกตลาดต่างประเทศ เดี๋ยวตามคุณแพนไปติดตามเรื่องนี้กันครับ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะวิกฤตโควิด -19 ในช่วงระยะเวลา 1-2 ปีที่ผ่านมานะคะกลายเป็นความท้าทายกับทุกภาคธุรกิจแล้วค่ะบางธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองก็ต้องปิดกิจการลงนะคะแต่ถ้าบางธุรกิจที่สามารถปรับตัวได้ทันสถานการณ์พลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสก็จะสามารถต่อเติมธุรกิจให้เติบโตได้อย่างมีศักยภาพดังนั้นค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาเตรียมรับมือนะคะกับวิกฤตโควิด -19 ที่ยังอยู่แล้วก็สร้างธุรกิจที่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนกันละค่ะไปขอคำปรึกษากันนะคะจากดร.รักษ์วรกิจโภคาทรกรรมการผู้จัดการจากธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนครับ
ค่ะดร.รักษ์คะมาในวันนี้เนี่ยนะคะอยากจะมาขอคำปรึกษาเลยค่ะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะที่เป็นผู้ประกอบการไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม SME หลายๆคนต้องปิดกิจการไปในช่วงภาวะโควิด -19 สาเหตุหลักๆที่เขาไม่สามารถอยู่รอดจากสถานการณ์นี้เป็นเพราะอะไรคะ
อันแรกเมื่อกี้คุณแพนได้พูดไปในมุมของคำว่าปรับตัว หลายๆคนเนี่ยรู้จักธุรกิจของตัวเองแต่ไม่รู้จักวัฏจักร ของการเติบโต
ค่ะ
เปรียบธุรกิจพี่น้อง SME เนี่ยเป็นเหมือนกับต้นกล้านะครับต้นกล้าก็จะมีตั้งแต่ตอนที่เป็นต้นกล้าเล็กๆนะครับตอนที่กำลังจะเติบโตตอนที่เติบโตเราต้องได้รับการบำรุงเพื่อที่จะให้ออกดอกออกผลแล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วก็ในช่วงที่เป็นเขาเรียกว่าช่วง
ค่ะ
declining ก็คือช่วงที่กำลังจะกลายไปเป็นปุ๋ยเราก็ต้องปลูกต้นกล้าต้นใหม่เข้าไปทดแทน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าทุกคนเห็นวัฏจักรของชีพจรธุรกิจแบบนี้เนี่ยทุกคนจะรู้ว่าในแต่ละช่วงเวลาของตัวเองเนี่ยเราควรจะทำอย่างไร
อืม
เพราะฉะนั้นในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยผู้ประกอบการรู้จักตัวเองมากกว่าธนาคารอยู่แล้ว ธุรกิจที่ตัวเองทำกระบวนการผลิตกระบวนการส่งมอบสินค้าและบริการไม่มีใครที่จะรู้จักเท่าผู้ประกอบการซึ่งเป็นเจ้าของกิจการ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำได้ก็คือให้เขาเห็นในมุมที่เดินออกมาอีกระยะหนึ่งก็คือในธุรกิจของเขาในวัฏจักรเนี่ยมันเป็นมุมที่เขาพร้อมที่จะปรับตัวแล้วหรือเปล่าอย่างเช่นการเป็นต้นกล้าเหมือนกับการเป็นสตาร์ทอัพในสถิติของโลกเนี่ยสตาร์ทอัพที่สามารถที่จะเติบโตไปเป็นต้นไม้ใหญ่ได้เนี่ยมีอยู่แค่เพียงไม่ถึง 10% เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เราเป็น
อา ค่ะ
10% ที่เป็นต้นกล้าที่สามารถเติบโตไปเป็นต้นไม้ใหญ่ได้นั่นคือกับดักอันที่1คือ
ค่ะ
ไม่รู้จักตัวเอง
อา
รู้จักอย่างเดียวก็คือธุรกิจหรือความฝันของตัวเองแต่ไม่รู้ว่าในความฝันของตัวเองหรือธุรกิจที่ตัวเองกำลังทำอยู่เนี่ยมันต้องได้รับสภาวะแวดล้อมในมุมของการที่จะทำนุบำรุงมันอย่างไร
ค่ะ อืม
นั่นก็เป็นกับดักที่ไปไม่ถึงฝั่งฝันหรือบางครั้งคนที่ เติบโตนะครับออกดอกออกผลบางคนส่งมอบมาเป็น2 generation หรือ3 generation แล้วก็มีแล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่
ค่ะ
ที่มีความรู้สึกว่ายังไงฉันก็ไม่ล้ม
อา
อากงผ่านวิกฤตต้มยำกุ้งมาได้ป๊าป๊าผ่าน
ค่ะ
hamburger crisis มาได้ยังไงฉันก็รอดปรากฏว่าเจอโควิด -19 ไม่รอดนะครับ
ค่ะ
ธุรกิจ3 generation พังคาตาก็เพราะว่าอะไรมีความประมาทต้นไม้ใหญ่บางครั้งเนี่ยไม่รู้ว่ากำลังจะโดน
อืม
disrupt ด้วยสิ่งที่มันเป็นตัวเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นในโลกอุบัติขึ้นในโลกก็ดีหรือรสนิยมของผู้บริโภคอย่างเช่น Gen Z ที่มันเปลี่ยนไปจากรุ่นคุณพ่อรุ่นคุณปู่ภาพพวกนี้เป็นภาพที่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยล้มคาตามามากต่อมากเพราะว่าไม่รู้จักการปรับตัวเพราะฉะนั้น keyword จริงๆแล้วก็อย่างที่คุณแพนพูดมันคือเรื่องของการปรับตัวแต่ปรับอย่างไรก็ต้องมีพระคัมภีร์ในการปรับเช่นคุณเป็นต้นกล้าคุณปรับอย่างไรคุณกำลังเป็นต้นไม้ที่กำลังเติบโต
ค่ะ อา อืม
ออกกิ่งออกใบเนี่ยคุณก็ต้องปรับอย่างไรคุณเป็นต้นไม้ใหญ่
ค่ะ
ที่มีพนักงานเยอะมากมีนกมาทำรังอยู่บนตัวเองมีสาขามีกิ่งก้านเต็มไปหมดเลยให้ร่มเงาแต่เผอิญคุณไม่รู้ว่ามีปลวกอยู่ข้างใน
อืม
คุณไม่รู้จักในการที่จะปรับให้ระบบการผลิตมาเป็น automation คุณยังพึ่งพา labor ในมุมที่คู่แข่งไม่ต้องการการที่ใช้คนงานมากขนาดนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องปรับตามจริตตามจังหวะแล้วก็ตามวัฏจักรไม่ใช่วัฏจักรของธุรกิจของเราเพียงอย่างเดียวแต่เป็นวัฏจักรของโลก
ค่ะ นะคะแน่นอนเลยพอฟังแบบนี้แล้วนะคะเห็นภาพตัวเองชัดขึ้นนะคะหลายๆคนเริ่มเห็นแล้วว่าเราสะดุดปัญหาอะไรในช่วงที่ผ่านมานะคะดังนั้นปัจจัยที่เราจะมาสร้างความสำเร็จให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง SME เนี่ยในมุมมองของ Exim Bank เองเราสามารถที่จะไปช่วยเขาถักทอความสำเร็จให้ธุรกิจนั้นจากที่เคยล้มลุกขึ้นมาได้ผ่านโอกาสที่จะเข้ามาท้าทายครั้งใหม่และเติบโตอย่างยั่งยืนได้ยังไงบ้างคะ
อันแรกก็คือเราต้องเดินออกมานอกรั้วออกมานอกโรงงานของเรา
อืม ค่ะ
วันนี้เราจะเห็นว่าในประชากรของโลกเนี่ย 30-40% ในตลาดเนี่ยเป็น generation ที่เราเรียกว่า generation Z หรือ Z ภาพนี้เป็นภาพที่เราต้องเห็นก่อนว่า
ค่ะ
เรากำลังผลิตสินค้าและบริการให้คนกลุ่มนี้ไม่ใช่คนกลุ่มเดิม
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นธุรกิจดั้งเดิมของคุณพ่อหรือของคุณปู่
ค่ะ
ถ้าคุณเข้าใจจริตของพวกเขาอย่างเช่นเขาเป็นคนที่รักง่ายหน่ายเร็วคำว่ารักง่ายหน่ายเร็วหมายความว่ายังไงเจออันนี้ของมันต้องมี
อืม
เห็นคุณแพนใช้ผมก็อยากจะใช้ตามคุณแพนบ้าง
ค่ะ
รัก
อา
ง่ายก็คือทุกอย่างจะต้องอยู่แค่ปลายนิ้วสัมผัสไม่ใช่ว่าฉันต้องไปเดินเลือกซื้อนะฉันขอเหมือนกับ scroll down ไปแค่ไม่กี่หน้าแล้วฉันก็เจอตัวที่ฉันชอบหรือว่าเจอสีที่ฉันชอบฉันก็จิ้มเลยคือทุกอย่างจะต้องง่ายต่อการซื้อ
อืม ค่ะ อา
ต่อการบริโภค หน่ายก็หมายถึงว่าแป๊บเดียวต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเรื่องของตัว
ค่ะ
ค่านิยมซึ่งจะมาแล้วไปจะสังเกตเลยว่าหลายๆร้านที่เคยต้องต่อคิวตั้งแต่ 7 โมงเช้า 10 โมงถึงจะได้เข้าร้านเนี่ยตอนนี้ไม่มีมนุษย์ สักผู้คนอยู่ในร้านนั้นแล้วเพราะว่ามันใช้เวลาแค่
ค่ะ
6-8 เดือน
อืม
ในการที่จะเติมเต็มความต้องการแล้วเขาก็จะหน่ายคุณทันทีเพราะว่า
ค่ะ
เขามีสิ่งอื่นเพราะว่าเขารักง่ายไงพอมีสิ่งอื่นเข้ามาแทนที่สิ่งเดิมของคุณเนี่ยเขาก็เปลี่ยนใจไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
คำว่าเร็วก็คือการส่งมอบต้องรวดเร็ว
อืม
การส่งมอบเนี่ยสั่งตอนเช้า 10 โมงเนี่ยก่อนเที่ยงฉันต้องได้กิน
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องเข้าใจ generation ใหม่ว่านั่นคือ ความคาดหวัง นั่นคือกลุ่มหนึ่งที่คิดเป็น 30% ของประชากรโลกอีกกลุ่มหนึ่งเกือบ 40% คือ aging population
ค่ะ
คนผมสีเทา
อา
ซึ่งมีสตางค์เต็มกระเป๋าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณต้องคิดในมุมของเรื่องของ
ค่ะ
health นะครับ functional food ตอนนี้คุณแพนจะเห็นว่าทุกๆผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ย หรือเครื่องดื่ม
ค่ะ
จะมีแคลอรี่ตอบอยู่
อืม
จะมีค่าของน้ำตาลบอกอยู่จะมีเรื่องของ
ค่ะ
low sodium ไหม high sodium หรือเปล่าจะมีการ reduce fat หรือเปล่าน้ำมันที่ใช้ใช้น้ำมันอะไรอิ่มตัวไม่อิ่มตัวไขมันประเภทไหนนั่นคือ functional food คือ food for the future เพราะว่าใน
ค่ะ
future เนี่ยทุกอย่างเนี่ยจะต้องจำแนกได้ชีวิตของเขาเนี่ยต้องอยู่หลัง60ไปอีกหลายสิบปีเลย
ค่ะ
เมื่อก่อนคิดว่า70ก็พอมั้ง80ก็พอมั้งตอนนี้80เนี่ยยังเดินกันเกลื่อนเมืองเพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นภาพที่เขาต้องระวังสุขภาพมากขึ้นถ้าเราสามารถที่จะ
ค่ะ
balance สิ่งที่เป็นการส่งมอบของเราให้กับ2ประชากรกลุ่มนี้ได้เนี่ยอันนั้นคุณมีทางรอดละ
ค่ะ
อีกอันนึงก็คือในมุมของโลกจริตของโลกที่มันเปลี่ยนไป เวลาเราทำการค้าแผนธุรกิจต้องเอามาบวกกับ people และ planet
ค่ะ
people หมายถึงว่าใช้แรงงานเด็กหรือเปล่า มีการ abuse แรงงานในมุมของการเอาเปรียบคนหรือเปล่า มีมนุษยธรรมหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่เราดูข้างฉลาก
อืม
แล้วก็ planet planet หมายถึงว่าต้องเป็น green
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมี 3 คำก็คือ green digital แล้วก็ health
ค่ะนะคะเห็นโอกาสทางธุรกิจแล้วนะคะอยากจะแปลเปลี่ยนให้โอกาสธุรกิจนี้เป็นสิ่งที่จับต้องได้สำหรับธุรกิจของตัวเองไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือว่ากำไรนะคะเดินมาที่ Exim Bank จะสามารถเข้ามาช่วยปรึกษาหรือว่าให้เครื่องมือในการที่จะต่อยอดธุรกิจของเขาได้ยังไงได้บ้างคะ
อันแรกเนี่ยผมคิดว่าจริตของการทำธนาคารก็เปลี่ยนไป
ค่ะ
เราต้องเข้ามาใกล้ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้ามากขึ้น
อืม
อย่างเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องต้นกล้า
ค่ะ
ตั้งแต่การเป็นเมล็ดพืชไปจนถึงเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่
ค่ะ
จนถึงในช่วงดีคลายต้นไม้กำลังจะโค่นล้ม
ค่ะ
ต้องหากิ่งใหม่ หรือว่าธุรกิจใหม่มาดาม ต้นไม้เดิมเนี่ยภาพพวกนี้เป็นภาพที่นายแบงค์ทุกคนต้องทำหน้าที่เป็นนายธนาคารในการที่จะพัฒนาและเติบโตไปพร้อมกับลูกค้า
ค่ะ
เราต้องทำหน้าที่ความเป็นนายธนาคารให้น้อย แต่เป็น business partner ให้เยอะ ก็หมายถึงว่าธุรกิจของเขามีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าความมั่นคงทางการเงินของธนาคารเรา เช่นล่าสุดเนี่ยของเรามีผลิตภัณฑ์ transformation loan คือให้เงินเพื่อเปลี่ยนธุรกิจ
ค่ะ อืม
นั่นคือแนวคิดใหม่ของนายธนาคารยุคใหม่ เราต้องคิดไปไกลกว่าเดิม มากกว่า spread มากกว่าต้นทุนดอกเบี้ย
ค่ะ
มากกว่าสิ่งที่เราจะไปนั่งดูว่าถ้าเขาจะเป็นอะไรไปเราจะไปยึดทรัพย์เขาได้เมื่อไหร่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่านายธนาคารรุ่นใหม่ต้องคิดให้ไกลกว่าเดิม
ค่ะเรียกว่าปลดล็อกนะคะพันธนาการต่างๆแล้วก็เดินหน้าเข้ามาเพื่อปรึกษากับ Exim Bank ได้เลยในวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะเติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อสู้กับภาวะวิกฤตโควิด -19 ได้มองหาโอกาสใหม่ๆนะคะที่ไม่จำกัดเพียงแค่ตลาดภายในประเทศมีที่ปรึกษามีพี่เลี้ยงนะคะสามารถที่จะมาปรึกษากับทางด้านของ Exim Bank ได้เลยละค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ
ขอบคุณครับคุณแพนครับ
ยุคนี้เป็นยุคที่การทำธุรกิจต้องหา partner นะครับซึ่งทาง Exim Bank เองก็พร้อมที่จะเป็นคู่หูในการบุกไปยังตลาดต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมนะครับที่ทำธุรกิจอยู่ครับ
ค่ะใครสนใจติดต่อไปได้เลยนะคะนี่ก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในเช้าวันนี้แหละค่ะพรุ่งนี้กลับมาจัดพอร์ตการลงทุนกันได้อีกครั้ง 10:05 น.วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ